นี่ลูกแรกของปีนี้เลย นี่ ดกต่อคบต่อใจเลยนี่ เป็นเร่งจะหมด เขียวหุดไปจะหมด เหมือนลูกครบเลย แต่ว่าแอปเปิ้ล อันนู้นที่หยบใบกล้วยอยู่ก็ยัง นู้นพวงพวง แล จัง เนียน ไม่ใช่ของเองเนี่ย แต่ของเพื่อน แต่ว่าอยู่ริมแดน คือมันล้ำมาในที่เราปะนั้นเนี่ย ก็มันนั้น ของเองก็ยัง ไม่ใช่ไม่มี ลูกใหญ่ลูกของเอง อันนี้ลูกเล็ก มันลูกครบ นี่ แอปเปิ้ลแท้ แอปเปิ้ลแท้ นี่ ลูกอีด ลูกเล็ก ลูกนุ้ย นี่ ลูกสุกก็ยัง แน่ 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 สุกแล้วนะ หน่วยอีด หน่วยเล็ก นี่ก็ยัง นี่ ไอ้นี่นะไม่ใช่แอปเปิ้ล นี่ลูกกระดอง ไปมาแล้ว นี่ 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 ลูกแรกของปีนี้ครับที่ได้กิน อันนี้แอปเปิ้ลแดง แอปเปิ้ลเขียวไม่สุกที นี่ลูกแรกของปีนี้เลย หวานฉ่ำ หวานเหมือนลอดช่องสิงคโปร์แล้ว นี่ โอ้ย หรอยไหมเอ้ย แอปเปิ้ลแดงนู้น แอปเปิ้ลเขียวไม่สุกที แอปเปิ้ลเขียวลูกใหญ่ แอปเปิ้ลแดงลูกเล็ก ลงไปดังแล้วแต่ อร่อยแน่ อันนี้ <coughs> ไม่สุกดีสิ กินมากมันเน้นนี่นะ ขี้ไม่ออก ไม่สุกดี ไม่หวานแล้วดี กินได้แต่เล็ด หรอย นิ่งนั่ง